คุณฟลุ๊กมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นที่บ้านพักบริเวณสถานีรถไฟแห่งหนึ่งก็แล้วกันย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่ผ่านมาครับมาพร้อมกับเรื่องของสถานีรถไฟหลอน ว้าว น่าสนใจเรื่องนี้เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกันเลยครับสวัสดีครับคุณฟลุ๊ก
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
เนี่ยเสียงดังฟังชัดมากมากน่าจะเป็นที่โทรศัพท์แล้วล่ะเมื่อกี้น่าจะเป็นโทรศัพท์ของท่านเจ้าพญาเขา <laughs> เออคุณฟลุ๊กตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
อืมน่าน่าจะอย่างนั้นครับ อ่าขอเป็นจังหวัดภาคใต้แล้วกันครับ
อ่ะอย่าบอกว่าโทรมาจากที่ที่เอ่อทำงานอยู่ด้วยนะ
ไม่ใช่ครับผมเข้าไปเมื่อวานครับ
อ๋อโอเคแสดงว่าตัวของคุณฟลุ๊กเนี่ยยังทำงานเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้อยู่
ใช่ครับยังทำอยู่ครับ
อุ้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องระบุเลยนะครับว่าเป็นที่ไหนเอาเป็นว่าอยู่ทางภาคใต้ก็แล้วกัน
ครับผม
นี่เดี๋ยวเร็วๆนี้นี่ผมมี plan ประมาณวันที่เจ็ดธันวาผมมี plan นั่งรถไฟกับเจ้าวีวีกับตักกี้นะครับสี่คน ไปกันตัง สถานีกันตังนะครับคือไปถ่าย
ครับ
vlog กันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย เออนะครับก็ลงใต้เหมือนกันนะครับก็น่าจะได้ feel ในการฟังเรื่องนี้ไปด้วย
ครับ
สถานีรถไฟหลอนเกิดอะไรขึ้นฮะคุณฟลุ๊ก
ครับเริ่มเลยนะครับพี่แจ็ค
จัดไปฮะ
ครับขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ผมอ่าลูกจ้างการรถไฟเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ
ครับ
คือลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราว
ครับ
ซึ่งตัวผมนั้นเป็นลูกจ้างชั่วคราว
อืม
ที่คอยไปแทนวันหยุดของลูกจ้างประจำตามสถานีต่างๆจนผมมีภรรยา
ครับ
ภรรยาผมเนี่ยเป็นลูกสาวนายสถานีแห่งหนึ่ง
อืม
ทำให้ผมได้มาเป็นลูกจ้างประจำที่สถานีแห่งนี้
ครับ
ซึ่งพ่อตาผม เป็นนายสถานีอยู่ จนทำให้ผมมาเจอเรื่องอะไรไม่รู้กับสถานีแห่งนี้
เออเออเออ
สถานีที่ผมอยู่เนี่ยนะพี่แจ็ค
ครับ
เป็นสถานีเล็กๆอยู่ทางภาคใต้
อืม
ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสามตำบล
ครับ
มีห้องทำงานทั้งหมดสองห้อง และต่อยื่นออกไปเป็นที่พักผู้โดยสาร
ครับ
ด้านหน้าสถานีเป็นป่า มีแค่ทางเข้าสถานีเล็กๆและด้านหลังสถานีก็เป็นป่า
อืม
พูดง่ายๆเลยพี่แจ็ค ว่าป่าล้อมรอบสถานี
ครับ
กลางวันไม่เท่าไหร่ครับพี่แจ็ค แต่กลางคืนน่ากลัวมาก
ไม่ต้องพูดถึงเลยนะกลางคืนเนี่ย
ใช่ครับ
เออเออเออ
มีเพียงแค่ไฟส่องสว่างแค่สีต้นเท่านั้น
ครับ
บางวันก็ติด บางวันก็ไม่ติด
อุ้ย
หลังจากที่ผมทำงานไปสักระยะ ก็เป็นเรื่องปกติครับพี่แจ็ค
อา
ที่ผมเห็นพวกวิญญาณพวกเนี้ยเพราะผมมีเซนส์เรื่องเนี้ยตั้งแต่เด็ก
ครับ
เพราะตอนที่ผมเป็นลูกจ้างแทนอะตามสถานีต่างๆผมก็เห็นจนชิน
อืม
ก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับพี่แจ็ค
ครับ
ที่ครอบครัวของแฟนผม ไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
ครับ
และต้องไปหลายวัน จึงไม่มีใครดูแลบ้านและสุนัขเพราะพ่อตาผมเลี้ยงสุนัขเยอะมาก
อาๆ
ผมก็เลยรับหน้าที่ดูแลบ้านพัก ลักษณะบ้านพักครับพี่แจ็ค
ครับ
เป็นบ้านสองชั้น
อืม
ชั้นล่างเป็นใต้ถุน เป็นเสาไม้หมอน
ครับ
หลังคาเดียวกัน กั้นเพียงแค่ผนังบางๆมีเพียงแค่บันไดใครบันไดมัน
อืม ครับ
เมื่อถึงเวลาที่ครอบครัวแฟนผมไปต่างจังหวัด
อา
วันแรก ผมก็เอาอาหารมาให้สุนัขพร้อมเช็คความเรียบร้อย
ครับ
เพราะผมต้องปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีในวันนั้น
อืม
ก็เลยไม่ได้พักที่บ้านพัก
ครับ
นะฮะ พอวันที่สอง เป็นวันที่ผม ไม่ได้เข้าเวร
อา
ครับพี่แจ็ค
ครับ
ผมก็เช็คความเรียบร้อยเหมือนเดิม ก่อนที่จะขึ้นบ้านเพื่อพักผ่อน
ครับ
ผมเปิดทีวีได้สักพัก ผมก็เริ่มมีอาการง่วงครับพี่แจ็ค
อืม
เพราะความอ่อนล้าจากวันแรกที่ผมเข้าเวร
ครับ
แล้วผมก็หลับไปตอนไหนไม่รู้ครับพี่แจ็ค
อา
อยู่ๆ ผมก็ตื่น
อา
เพราะผมได้ยินเสียงฝีเท้าจากบ้านข้าง
อา
ๆเดินไป เดินมา เดินไป เดินมา
อืม
ไม่มีทีท่าที่จะหยุดเดิน
ครับ
ด้วยตัวผมอะต้องการจะนอนครับพี่แจ็ค
อืมอืม
บวกกับความโมโหครับ
ครับ
ผมก็เลยตบผนัง แล้วพูดไปว่า จะเดินอะไรนักหนา
อา
คนจะนอน
เออ
ไม่หยุด
ครับ
เจอกันแน่ ผมพูดไปแบบนั้นจริงๆหลังจากสิ้นเสียงที่ผมพูด
อืมอืม ครับ
ก็ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลยครับพี่
อา
และคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ๆครับ
ก่อนวันที่ครอบครัวแฟนผมจะกลับ
อืม
ผมก็ทำเช่นทุกทีครับพี่แจ็ค
ครับ
เช็คความเรียบร้อย ก่อนขึ้นบ้านพัก
อา
ผมก็นั่งฟังเพลง ดูหนังตามปกติ
ครับ
เพราะยังไม่ดึกมาก จนผมเริ่มรู้สึกง่วง
อืม
ผมก็ปิดทีวี
ครับ
เปิดไฟสลัวสลัว แล้วใส่หูฟัง ฟังเพลงไปเรื่อยๆครับ
อืม
มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับพี่แจ็ค ขณะฟังเพลง มันมีเสียงฝีเท้าแทรกเข้ามา
อา
เดินวนไป วนมา เดินไป เดินมา ผมตั้งใจฟังครับพี่แจ็ค
ครับ
อยากรู้ต้นตอของเสียงมาจากไหน
อืม
และเสียงนั้น ก็มาจากข้างบ้านเองครับพี่แจ็ค
ครับ
ผมคิดว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ผมก็เลยเปิดเสียงเพลงให้สุด
อา
กบเสียงเดิน แต่ก็ไม่เป็นผลครับพี่แจ็ค
ครับ
ผมจะหนีไปนอนห้องอื่นก็ไม่ได้
อา
ครับเพราะบ้านพักมีสองห้อง ห้องหนึ่งอ่ะเป็นของพ่อตา
ครับ
ห้องหนึ่งเป็นของน้องแฟน ส่วนที่ผมนอนเนี่ยคือตรงประตูทางขึ้นเลย
อืม
และด้านข้างติดกับฝาผนังข้างบ้านเขา
ครับ
ถ้าเปิดประตูมาก็จะชนหัวผมเลยฮะ ด้วยที่ผม ทนฟังมานานครับพี่แจ็ค
อา
ผมก็เลยตบฝาผนังข้างบ้าน ปั้งปั้งปั้ง
ๆ ครับ
ปั้งปั้งปั้ง แล้วพูดไปว่า เมื่อไหร่จะหยุดเดิน
อา
เกรงใจกันบ้างดิ
ครับ
ไม่หยุดเดินเดี๋ยวเจอกัน
อืม
หยุดเดินจริงๆครับพี่แจ็ค
ครับ
แต่ มีเสียงเดินลงจากบันไดอีกฝั่งนะครับ
อา
เดินขึ้นมาบันไดฝั่งบ้านผม มันได้ยินชัดเจนมากครับพี่
ครับ
เพราะมันเงียบสงัดมาก เดินขึ้นมาหยุด ตรงหน้าประตู
อืม
ผมก็รอว่าจะเอายังไง แต่เสียงนั้นน่ะ กลับเดินลงบันไดฝั่งผม
ครับ
ไปฝั่งบ้านเขาแทน
อืม
คือเดินกลับไปครับ
อืม
ยังไม่ทันสิ้นเสียงฝีเท้าครับ กลับมีเสียงดังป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 ัง
ครับ เออ
พร้อมเสียงกรีดร้องที่ยาวมาก
เออ
สุนัขข้างล่างที่พ่อตาผมเลี้ยงก็เห่ามาพร้อมกับเสียงกรีดร้อง
ๆเออ
หลังจากเสียงกรีดร้องเนี่ย สิ้นสุดก็มีเสียงดังเพ่ง
ครับ
เหมือนเสียงอะไรตกลงมาครับพี่แจ็ค
อืม
และเสียงทุกอย่าง ก็เงียบหมด
ครับ
พร้อมเสียงสุนัขที่หอนก็เงียบฮะ
อืม
ผมก็ถึงกับสตันเลยครับพี่
ครับ
คืออะไรวะเนี่ย ผมเริ่มตั้งสติได้ครับพี่แจ็ค ผมเริ่มคิด เริ่มตั้งสติ
อืม
เพราะผมไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ย
ครับ
เต็มที่ก็เป็นแค่วิญญาณดำๆแล้วก็เสียงแบบไม่ได้แบบเนี้ย
อา
แล้วเสียงที่เดินวนไป วนมา คืออะไร
ครับ
แล้วเสียงปั้งปั้งปั้งที่เขาทุบมาคืออะไร
อา
แล้วเสียงกรีดร้องอ่ะ คืออะไรแล้วเสียงที่เดินขึ้นมาบนบ้านของผม
ครับ
แล้วทำไมสุนัขไม่เห่า
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้ผมงงอะที่สุดนะครับพี่แจ็ค
ครับ
คือข้างบ้านไม่มีคนอยู่ครับ
เออ
ไม่มีคนอยู่ครับพี่แจ็ค
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับพี่
ครับ
นั่งถึงเช้าครับพี่
อืม
แต่ด้วยตัวผมอะเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่เห็น
ครับ
มากกว่าการได้ยิน เก็บความสงสัยมาทั้งคืนครับพี่
อืม
พอเช้า ผมก็เลยเริ่มสำรวจบริเวณข้างบ้านฝั่งตรงข้าม
ครับ
พอสำรวจไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ก็เจอครับพี่แจ็ค
อืม
เป็นศาลพระภูมิที่หักกลางศาลนะพี่
ครับ
เพราะกิ่งมะขามขนาดใหญ่อะ
อา
หล่นฟาดกลางศาลพระภูมิ
อา
แต่ผมเคยได้ยินมานะครับพี่แจ็ค
ครับ
ว่าไม่ควรตั้งศาลบริเวณที่เงาบ้านผ่าน
อืมอืมเป็นความเชื่อ
เพราะจะทำให้เจ้าของบ้านอะ
อืม
สุขภาพไม่ดี
ครับ
ครับแต่ศาลที่เขาตั้งเนี่ยเงาบ้านอะบังมิดเลยฮะ
อืม
ผมก็เลยคิดว่ามันใช่เหรอ
ครับ
แค่ศาลพระภูมิหักกลางศาลเนี่ยนะ หรือผมไม่ได้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง เพราะผมไม่เคยมานอนที่บ้านพักนี้เลย
อืม
ผมก็เก็บความสงสัยไว้ครับพี่แจ็ค
ครับ
เก็บความสงสัยไว้รอแฟนกลับมา
อืม
ครับหลังจากที่ครอบครัวแฟนกลับมา
ครับ
ผมก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ย
อืม
เล่าให้แฟนฟัง
ครับ
แฟน ก็ไปถามแม่เขา แม่แฟนก็เลยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ก่อนที่ พ่อตาผมจะเป็นนายสถานีแห่งเนี้ย
อา
ก่อนหน้านายสถานีคนก่อนน่ะ
ครับ
ภรรยาของเขาเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้
อืม
เขาได้มีภรรยาใหม่ เพราะเหตุใดไม่ทราบครับ ภรรยาใหม่ของนายสถานีคนนี้
ครับ
อยู่ไม่ได้
อา
จึงขอทำเรื่องย้ายไปประจำสถานีแห่งอื่น
ครับ
และหลังจากย้ายไปไม่นาน
อืม
ผมมารู้ข่าวอีกทีครับพี่แจ็ค
ครับ
ว่านายสถานีคนเนี้ยเสียชีวิตแล้ว
ด้วย สาเหตุ
หัวใจวายเฉียบพลัน
อ๋อ
ขณะที่ออกเวรเพื่อกลับบ้านพัก
อืม
เขาได้หัวใจวายเสียชีวิตกลางรางรถไฟ
ครับ
ซึ่งตัวแกอ่ะ ไม่ไม่กินเหล้า
อาๆ
ไม่สูบบุหรี่
ครับ
เพียงแค่ไม่กี่เดือนหลังจากย้ายครับพี่แจ็ค ก็เพราะความสงสัยเหมือนเดิมครับพี่แจ็ค
อืม
ผมเป็นคนขี้สงสัย
ครับ
ครับ กับสิ่งที่แม่แฟนเล่าให้ฟัง ผมก็เลยขึ้นไปห้องข้างๆเลยครับ
อืม ๆ
เพราะว่าห้องอะไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว
ครับ
ผมขึ้นไปบนได ประตูล็อกด้วยแม่กุญแจเรียบร้อยครับ
อืม
ผมก็เลยใช้ค้อนทุบ ลูกกุญแจออก
ครับ
สภาพในห้องมืดฮะ มีเพียงแสงที่ลอดผ่านช่องลม หยักไย่เต็มไปหมดฮะ
อา
ฝุ่นเต็มพื้น
ครับ
ยังไม่ทันที่จะก้าวเข้าห้องครับพี่แจ็ค ผมเจอต้นตอของเสียงที่หล่นลงมาแตกครับ
ครับ
คือรูปที่ตั้งหน้าศพครับ
อ๋อ เป็นรูป อา
ครับหล่นลงมาแตก
อา
ครับ ผมก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองตรงเสา
ครับ
หนักกว่านั้นอีกครับพี่แจ็ค
อืม
มีโกศตั้งอยู่บนหิ้งครับ
ครับ
แต่มีหนัก หนักกว่าเจอโกศอีกครับ
อา
เพราะรอยเท้าเต็มพื้นเลยครับพี่แจ็ค
ครับ
ครับรอยเท้าเต็มพื้นห้องครับ ผมก็ งงเลยครับ
อา
เพราะว่า ประตูล็อกอะครับ
ครับ ๆ
ล็อกประตูไว้ แล้วรอยเท้าคือรอยเท้าใคร
อืม
แล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
แต่ที่งงไปกว่านั้นครับ รูปที่ตั้งหน้าศพนะฮะ
อืม
เป็นแบบแขวนนะครับ ไม่ได้ตั้งแบบวาง
ครับ
และลวดที่แขวนติดกับรูปอ่ะ ไม่ได้ขาดครับพี่แจ็ค
อา ๆ
และเป็นไปได้ยากมากครับที่ลม จะพัดเพราะหน้าต่างปิดทุกบานครับ
ครับ
ผมก็รีบปิดประตูคืนอย่างไวครับ
อืม
หลังจาก เรื่องบ้านพักนึกว่าจะจบครับพี่แจ็ค
ครับ
หลังหลับหลังจากเราได้ข้อมูลมาแต่เราก็ไม่ได้เต็มร้อยนะฮะ
อืม
มันเหมือนไม่จบครับพี่แจ็ค
ครับ
หลังจากทำงานไปสักระยะหนึ่ง ก็เจอกับเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งครับ
อืม
วันนั้นน่ะ เป็นวันที่ต้องหลีกรถ
ครับ
ขบวนรถเนี่ยการหลีกรถไม่สามารถหลีกรถได้ด้วยตัวคนเดียว
อืม
ผมจึงต้องลงไปตามพ่อตา
ครับ
ที่บ้านพัก ขอแทนพ่อตาว่าเป็นนายแล้วกันนะครับ
อืม ๆ
ระหว่างทางที่เดินลงไปชานนั้นนะฮะ ผมรู้สึกขนลุก
ครับ
หลังจากที่เดินพ้นพุ่มไม้ฮะ เท่านั้นนะครับพี่แจ็ค
อืม
ผมเงยหน้าขึ้นไปมองบ้านพักชั้นสอง
ครับ
ข้างบ้านนะฮะ เห็นผู้หญิงห่อด้วยผ้าดิบ
อืม
เหมือนผ้าห่อศพครับพี่แจ็ค
ครับ
นั่งห้อยขาอยู่ชานชั้นสอง ของบ้าน
อา
ด้วยที่ผมต้องไปตามนายครับ ผมก็เลยกะจะแกล้งมองไม่เห็น
ครับ
ผมเริ่มเดินก้าวหนึ่ง จากที่นั่งห้อยขา ก็เริ่มแขว่งขาเบา
อาๆ
ๆผมก้าวอีกก้าวหนึ่ง เขาก็เริ่มแขว่งขาแรงขึ้น
ครับ
ผมนึกในใจครับพี่แจ็ค โทรตามนายก็ได้วะ
อา
ผมเลยเดินย้อนกลับ ไปที่สถานีเพื่อโทรหานาย
ครับ
ผมเดินมาครึ่งทางก่อนถึงสถานี เหมือนเซนส์มันบอกให้หันหลังครับ
อืม
ผมหันหลังเท่านั้นแหละพี่แจ็ค
ครับ
จากที่นั่งห้อยขา ลงมาบนพื้น พร้อมยิ้มที่มุมปาก
อา
ผมรีบหันหลังกลับหลังนะฮะ
ครับ
รีบหันหลังกลับอย่างไวครับพี่ แล้วเดินต่อไป
อืม
เพราะความอยากรู้อีกเลยครับพี่แจ็ค
ครับ
ครับ ว่าจะตามมาไหมฮะ หันกลับไปมองอีกที
อา
ทีนี้พี่ มายืนอยู่กลางชานชาลาฮะ
ครับ
พร้อมกับยิ้มที่มุมปากเหมือนเดิมครับ
อา
ยิ้มที่มุมปากชัดเจนมากครับพี่แจ็ค
ครับ
เพราะไฟแสงไฟส่องสว่างครับพี่แจ็คตรงชานอ่ะ
อืม
ส่องลงมาที่ตัวนางพอดีฮะ
ครับ
ชัดเจนมากครับ ผ้าดิบเก่าๆ เหลืองๆฮะ
อืม
ผมจำภาพนั้นอะได้ไม่ลืมมาพี่
ครับ
ผมเลยรีบเดินเข้าสถานีครับพี่แจ็ค
อืม
แต่ก่อนที่จะเข้าสถานีครับ ผมก็หันมองอีกรอบครับพี่แจ็ค
ครับ
เหมือนเดิมครับพี่แจ็ค ยังตามเหมือนเดิมครับ
อา
แต่ต่างออกไปคือ เขาไม่ยิ้มมุมปากอีกแล้วครับ
ครับ
เพราะเขาไม่มีหัวครับ
อืม เอาหัวหายไป
ที่จะ ใช่ครับ
เออ
ที่จะยิ้มที่มุมปากเลยฮะเพราะไม่มีหัวให้ยิ้มแล้วฮะ
ๆครับ อืม
ผมก็ช็อกสิครับ ช็อกเลยครับพี่แจ็ค เพราะผมไม่เคยเจอระยะประชิดแบบนี้ครับจะว่าระยะประชิดยังไงครับก็คือเหมือนเราเข้าแถวครับพี่แจ็ค
ครับ อืมอืม
เข้าแถวเรียงสูงต่ำครับแล้วเอาไหล่เอามือแค่แตะไหล่ครับ
ครับ
แค่สองช่วงคนครับ ผมมารู้ตัวอีกทีเนี่ยคือแสงไฟของนาย
อืม
ครับ หลังจากที่ผมได้สตินะฮะ นายเล่าให้ผมฟังว่า
ครับ
หลังจากที่นายขึ้นมาจากบ้านพัก เพื่อเข้าสถานีอ่ะ
อา
นายเห็นผมอ่ะยืนตัวสั่น
ๆครับ
ไม่มีตาดำครับ
อืม
มีแต่ตาขาว ด้วยที่ตัวนายอ่ะไม่แน่ใจ
ครับ
นายก็เลยเอาไฟฉายส่องมาที่ตา
อืม
ผมก็เลยได้สติจากแสงนั้น แต่มันก็ยังไม่จบครับพี่แจ็ค
ครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้นได้ไม่กี่วันครับ ผมก็ออกไปยืดเส้นยืดสายฮะ
อืมอืม
ตอนนั้นประมาณสักตีสองได้ครับ
ครับ
ผมเห็นผู้หญิงเดินหันหลัง
อืม
จากชานชาลาด้านเหนือ
ครับ
ลงไปบนราง แล้วชี้นิ้วลงไปในป่า
อืม
ฝั่งด้านหน้าสถานีฮะ
ครับ
แล้วหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นนะ จนมีเสียงเรียกขบวนรถไฟมา จังหวะที่ผมหันไปมองที่สถานีก็ไม่เจอแล้วครับ
อืม ครับ
ครับหายไปแล้วครับไม่เจอแล้ว
อืม
ช่วงเย็นอีกวัน ผมเลยไปดู จุดจุดที่ผมเห็นเมื่อคืนที่ผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
ชี้ลงไปเนี่ย
อืม
คืออะไร ด้วยที่ป่ามันรกครับพี่แจ็คที่ผมบอกว่าป่ามันล้อมรอบ
ครับ
จึงมองไม่เห็นอะไรครับพี่ ผมก็กำลังจะเดินกลับ
อืม
มีพี่ผู้ชายสองคนเขามาหาของป่า
ครับ
เขามาหาหน่อไม้บริเวณนั้นพอดี
อืม
เขาวิ่งออกมาด้วยหน้าตาตกใจ
ครับ
ผมก็เลยถาม เขาว่ามีอะไรครับพี่ พี่เขาก็เลยเล่าให้ผมฟัง
อืม
ว่าระหว่างที่หาหน่อไม้
ครับ
เขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาดี
อืม
ผู้หญิงคนนั้นถามว่า พี่มาหาหน่อไม้หรือพี่
อืม
พี่ชายไปหาทางนั้นสิ
ครับ
มีเยอะ พี่หาหน่อไม้ได้ยินก็เลยตอบกลับผู้หญิงคนนั้นว่า
อืมอืม
ผมเพิ่งมาจากตรงนั้นเอง
ครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ผู้หญิงคนนั้นเลยพูดกับพี่ชายสองคนนั้นอีกว่า
อืม
หนูไม่ได้โกหกพี่หรอกมีจริงๆ
ครับ
พี่ชายสองคนน่ะไปหาหน่อไม้สิ พี่ชายสองคนน่ะคนนั้นน่ะที่มาหาหน่อไม้ก็ไม่ได้แปลกใจครับก็อ่าก็แปลกใจฮะแปลกใจว่าทำไมมีผู้หญิงมานั่งในป่า
ครับ อืม
ด้วยที่พี่เขาคิดในแง่ดีครับ
ครับ
ว่าอาจจะมีว่าอาจจะเป็นแฟนของคนมาหาปลาแถวนั้น
อา
เพราะแถวนั้นจะมีทั้งน้ำมีทั้งปลาพวกหาปลามีเยอะมาก
ครับ
เขาก็เลยไปตามที่ผู้หญิงคนนั้นพูด
อืม
ก็เจอครับพี่แจ็ค
ครับ
แต่ไม่ได้เจอหน่อไม้นะครับพี่
อา
เจอศีรษะครับ
เจอหัว
ใช่ครับเฉพาะส่วนหัวเท่านั้นนะครับ
อืมอืม ครับ
มันเป็นส่วนหัวที่แห้งแล้วครับพี่
อืม
ครับ ก็ เรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่เป็นอี
อา
พี แรกนะครับพี่
อาแต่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 มาทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาให้จบอ่ะอืม
เพราะว่า ที่ที่พี่และ ผู้ฟังฟังเนี่ย
อืม
ที่ผู้หญิงทุบผนังอ่ะพี่คงจะคิดว่า
อา
เป็นพี่คนที่เสียชีวิต
อ่า
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเจนหนึ่งระหว่างที่ว่าพ่อตานายสถานีคนเก่าเนี่ยเกษียณอายุ
อืม ครับ
แล้วมีนายสถานีใหม่เข้ามา
อืมอืม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่โยงเรื่องเดียวเรื่องกับที่ผมเล่าเนี่ยแหละครับ
อ่า
ก็เลยขอเป็น อี พี สองดีกว่าครับพี่
อ่าแสดงว่าจบตรงนี้เนี่ยคือไปเจอเหมือนกับหัวของคนที่อยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นหัวของใคร
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวนะอ่าคุณผู้ฟังอย่างนี้ก่อนอยากผมอยากให้คุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่เนี่ยเราเราใจเย็นๆสักนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยคุณฟลุ๊กแป๊บหนึ่งนะฮะคุณฟลุ๊กครับ ที่คุณฟลุ๊กเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยนี่คือคุณฟลุ๊กจดเอาไว้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมต้องโน้ตเอาไว้ครับ
ผมผมผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมบอกว่าเป็นวิธีการทำงาน ที่ถูกต้องตอนเนี้ยที่คุณฟลุ๊กเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยมันเป็นกระดาษ
ครับ
เอ สี่ กี่หน้า
อ่าประมาณสองหน้าครับ
สองหน้ากระดาษแล้วใช้เขียนเอาเหรอฮะ
ผมใช้พิมพ์เอาครับ
อ๋อโอเคคุณผู้ฟังจะบอกอย่างนี้ว่าคุณฟลุ๊กอ่ะเขาต้องคิด ลำดับเรื่องย้อนความจำและนั่งเสียเวลาในการพิมพ์
ใช่ครับ
พิมพ์เรื่อง แล้วเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน เนี่ยคือเป็นการเป็นการ
ครับ
เป็นการ ทวนความจำของตัวเองที่ถูกต้อง ผมผมผมไม่ได้บอกว่าวิธีการแบบนี้ผิดหรือว่าถูกแต่ผมชื่นชมคุณฟลุ๊กผมบอกอย่างนี้ก่อนเฮ้ย คุณฟลุ๊กตั้งใจตั้งใจเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันแต่ผมจะบอกคุณฟลุ๊กว่าถ้าคุณฟลุ๊กอันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำแบบพี่น้องนะ
ครับ
ครั้งหน้าถ้าเป็น อี พี สอง พิมพ์มาอย่างนี้ไม่ผิดเลยฟลุ๊กพิมพ์มาเต็มที่เลยแต่ปรับปรับภาษา
ครับ
ในการพิมพ์นิดนึง ภาษาในการพิมพ์กับภาษาในการอ่าน มันคนละอย่างกันถ้าสมมุติว่าฟลุ๊กลองปรับนิดเดียว แนะนำนะนะ อี พี สอง เดี๋ยวค่อยทำนะครับจากคำบางคำที่มันเป็นภาษาอ่านนะครับเราปรับให้มันเป็นภาษาพูด
ครับ
แล้วคุณฟลุ๊กอ่านตามนั้นก็ได้แต่ให้มันเป็นภาษาพูดอ่ะเช่นคำว่าจึง ผมจึงอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นเฮ้ยพี่ผมเลยผมเลยลองทำแบบนี้ดู เอออะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆอย่างเช่นการเจอศีรษะเราเปลี่ยนเลยฮะพี่สิ่งที่เจอตรงนั้นที่ผู้ชายสองคนนั้นที่เขามาหาหน่อไม้อ่ะที่ผู้หญิงบอกว่าให้เข้าไปหาตรงนั้นสิเขาเดินเข้าไปเขาเจอหัวพี่ แค่นี้เอง
อ๋อครับ
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลย คุณฟลุ๊ก ตั้งใจเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคุณฟลุ๊ก
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรอ อี พี สอง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานีรถไฟนี้
ได้ครับ
เรากำลังพูดถึงสถานีรถไฟเล็กๆนะครับที่แน่นอนว่ายิ่งตอนกลางคืนดึกๆอ่ะมันไม่มีรถไฟจอดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
รถไฟวิ่งผ่านอย่างเดียว อันเนี้ยน่าจะเป็นรถไฟแบบท้องถิ่นที่เขาจะจอดกันแค่เฉพาะช่วงกลางวันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยความเงียบความวังเวงอ่ะมันคูณสองผมนึกภาพสถานีรถไฟแบบนี้ออกผมนึกภาพบ้านพัก พนักงานรถไฟออกเพราะผมเคยบ้านไปบ้านพักของพี่โต้ง พี่โต้งลพบุรีพี่โต้งลพบุรีเป็นนายสถานีรถไฟผมเคยไปเที่ยวบ้านแก บ้านพักของพนักงานรถไฟคุณผู้ฟังครับเป็นไม้ เออเป็นไม้แล้วเก่า คือสร้างมาตั้งแต่ยุคในสมัยก่อนนู้นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีการพัฒนาใหม่สร้างเป็นตึกเป็นปูนใหม่แต่เขาก็ยังคงมีการอนุรักษ์ไว้บางที่นะเพราะฉะนั้นลองนึกภาพว่าบรรยากาศงึ่งมืดมืดดึกดึก แล้วต้องอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ไม่มีมนุษย์ผ่านอ่ะ โหยน่ากลัวนะ เอ
ครับ
อเพราะฉะนั้นคุณฟลุ๊คครับครั้งหน้าพิมพ์เลยแต่ลองเปลี่ยนภาษาพิมพ์เป็นภาษาอ่านเอ้ยจากภาษาอ่านเป็นภาษาพูด รับรองว่า
ได้ครับพี่แจ็ค
เรื่องเนี่ยมันจะไปได้แบบเออ เออแจ๋วเลยคุณฟลุ๊คขอบคุณมากๆนะคุณฟลุ๊คนะที่ตั้งใจ
ครับ
พิมพ์เรื่องนี้แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับ
นะขอบพระคุณมากๆคุณฟลุ๊คครั้งหน้ารอฟังนะ
ได้ครับพี่
จัดไปฮะขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ